หมายเลขสิบ นัฐการมีดี นักกีฬาแสดงตัวด้วยนะครับ หมายเลขยี่สิบสามอัชราพรบานเย็น หมายเลขสิบ ศรีวินทราศรีวงศ์ ผู้เล่นสำรองหมายเลขเจ็ดชุติการโตสำเริง หมายเลขยี่สิบสองอลิเซีย ดวงทิม ผู้ฝึกสอน
หัวกลับมา
นายจิรวัฒน์
แต่ตัวช้าไปยังโดนครับตัวเจ๊มาจากไหนไม่รู้ช่วยกันตัวซ้าย
นันทลุในถ้าผิดขออภัยนะครับผู้ช่วยผู้สอนนายเดชโพธรรมผู้จัดการทีม นายพุทธิพงษ์เทียนทองถ้าผิดขออภัยนะครับรายชื่อ นักกีฬาทีมปราสาทบีหมายเลขแปดณัฐิชาสุขเฉลม หมายเลขสิบเก้าปิยพัฒน์ปานประโคน หมายเลขยี่สิบอนัญญาเดชกุญชรผู้เล่นสำรองหมายเลขห้าโชติกาเรียงเงิน หมายเลขยี่สิบสี่ สิริวิมลดอกศรีจันทร์ ผู้ฝึกสอน นางสาวมารยาบุญปลั่งขอผิดขออภัยนะครับผู้ช่วยฝึกสอนนางสาวสวรักษ์แก้วใหญ่ ผู้จัดการทีมนายพยัคฆ์ นิราชสูงเนิน นางสาวสุพินสุมิตรดี
ไปลูกนี้
กรรมการผู้ตัดสิน
บัวเชษบัวสกัดออกมา
อาจารย์ชานนท์สายน้อยยาว
เหินฟ้า
อาจารย์สุนทรคารัจจา
ตีต่อครับผู้เล่นของ
นักกีฬาทั้งสองทีมสัมผัสมือครับ
ตัวสุดท้ายของบัวเชษโอ้โห
นักกีฬาเดินวนเลยครับวนเลยครับ
เดินออกข้างครับ
วน ครับ
ผู้บังคับสนามช่องลงลงนั่ง เอาละครับตอนนี้ หลังชนฝาครับใส่กีห้ากีหน้าอย่างเดียวครับสำหรับเจ้าของทีม แล้วก็พยายามที่จะตี ไปไม่ไปโอ้โหตัวสุดท้ายของเมย์เป้า
เซปักตะกร้อระหว่างบัวเชษพบกับปราสาทบี เซตที่หนึ่ง
เปิดมาลูกนี้
บัวเชษส่งนักกีฬาลงสนามครับ
ตีต่อครับจับก้อนเปิดต่อให้ผู้เล่นหมายถูกจับบอลได้ไปแล้วลูกนี้ว่าไงยิงเองลูกนี้ผู้ตามตู้โอ้โหผ่านตัวไปแม่ ไม่ตรงกรอบครับ
ของทีมพร้อมเริ่ม ศูนย์
จับจังหวะได้จบอย่างเดียวเลยครับตอนนี้
ศูนย์ บัวเชษได้แต้ม ศูนย์หนึ่ง
มัน จะมีออฟออปชั่นต่อครับไปแล้ว
ปราสาทบีได้แต้ม
ของโยนันผู้เล่นหมายเลขหกแม่บรรจงเปิดครับลูกนี้ต่อมีใครไหมผู้สาตูออกมาคว้าไม่ได้
หนึ่ง เท่า
จริงๆด้วยครับอยู่ตรงนี้นี่
ออกปราสาทบีได้แต้ม
น่าจะอยู่ข้างในครับผม ขอบคุณครับท่านนายก ศรีนรงค์ครับที่เปิดช่องทางสว่างให้กับโฆษกครับผม ครับนักสู้ชีวิต
สองหนึ่ง
มาดูสุจิบัติผิดชีวิตก็อาจจะเปลี่ยนเล็กน้อย
ปราสาทบีได้แต้ม
เออไม่ได้ไปดูบอลหญิงดูบอลชายแล้วกันครับท่านอาแม่ธัญธรเปิดมาครับเจ้าดีลูกนี้ไปแล้วปังแม่
หนึ่ง
เขาทำบอล
สาม
จิ้มออกมาครับปวนเช่ กองหลังนี่ช่วยกันดี
ปราสาทบีได้แต้ม
มาหมายเพลย์เมเกอร์ ยังได้อยู่ครับเบียดกันอยู่ นี่ถ้าตรงนี้ก็
สี่
เขียนจะได้ครับ
หนึ่ง
ไปต่อครับบัวเช่ต่อไม่ผ่านผู้เล่นของตัวครับเอ็นคารามาบอลยังออกครับแม่
บัวเชได้แต้ม
เตะไม่โดนครับเตะมืดครับเจ้าบอลประเสริฐ
สอง
ทุ่มไกลไปลูกนี้หมายเลขเก้ามีต่อให้กับผู้เล่นหมายเลข
สี่
สิบสามครับเมื่อกี้นะเบอร์ ครับโอ้ย
บัวเชได้แต้ม
ไม่ผ่านครับสำหรับ เจ้าเติร์ด
สี่สาม
ทุ่มไกลมาโมสกัดมาเขาทำจุนเนอร์ เท้าซ้าย ถูกปีกไปมาอยู่ครับลงง่ายไปนิดนึงครับ
ปราสาทบีได้แต้ม
บอลกระดอนมาถึงหมายเลขเจ็ด คืนให้กับเจ้าวาดเจ้าวาดคืนให้กับเจ้าพลหมายเลขลำเลียงไปเองครับลูกนี้เปิดไปช่องนี้เด็กจับได้
พร้อมครับ
กระชอกไปที่จังหวะแม่
สามห้า
กลางครับ ทำที่เร็วทำเร็วครับสำหรับบัวเช่ครับ บอลถึงเมื่อไหร่นะครับยิง
บัวเชได้แต้ม
การเปลี่ยนตัวครับสำหรับบัวเช่ หมายเลข หกเข้าหมาย
ห้าสี่
เริ่มเปลี่ยนแล้วครับ เริ่มขยับแล้วครับสำหรับบัวเช่ เอาหมายเลขสิบเจ็ดนะครับได้บาดเจ็บ มาพักส่งหมายเลขหกลงไปแทน ไปแล้วครับเจ้าพลตรงนี้เปิดมาช่องนี้โอ้โห
บัวเชได้แต้ม
โอ้เป็นไหนครับช่วยได้ จับบอลได้ครับผู้เล่นหมายเลขของตัวนั้นเปิดไปที่เจ้าต้นแล้วก็ล็อกหนึ่งจังหวะ
ห้า
โอ้โห
เท่า
หาบอลไปเจอครับล็อกไปล็อกมาเอาทางบัวเชษจิ้มมาไม่ผ่าน ตัวเล็กแต่ผิวครับสำหรับบัวเชษเปิดช่องนี้สิบสี่ครั้งพิเศษไม่ผ่าน
บัวเชได้แต้ม
พยายามจะ กระดกบอลข้ามศีรษะของผู้เล่นบ้านบ้านดุงครับ
ห้า
รัก
หก
โอ้ลูกนี้ครับไม่ครับ กันเป้า
ปราสาทบีได้แต้ม
โดนักจะได้เปิดลูกคิกนะครับ
หก เท่า
ของตัวเอง แต่ก่อนเปิดลูกนี้ลำเลียงมามีใครเป็นเข้าทางบัวเชษสกัดออกมาได้
บัวเชษได้แต้ม
ออกมา ผู้เล่นหมายเลขแปดตัว เพลย์เมคเกอร์ของทีมเลยทีเดียวแปดเก้านี่โอ้โหกองกลางแน่นมากครับ
หก เจ็ด
ทีเด็ดลงมาลำเลียงเลี้ยงบอลไปเองครับลูกนี้จิ้มต่อให้หมายเลข
ปราสาทบีได้แต้ม
ฝ่ายยิงเยอะโอ้โห แต่งตัวช้าไปอีกแล้ว หัวใจเอามาเขาทำมือโอ้โหไม่มีใคร
เจ็ด เท่า
ตัวมาคว้าไว้ได้ ผ่านไปผ่านมาครับผู้ถึงหน้าประตู ยังไม่เป็นผลครับเป็นผลนะครับสำหรับต้นรัก
ปราสาทบีได้แต้ม
ชาร์จไปชาร์จมา
แปด
ตอนนี้ครับโรนักพลังพยายามจะขึงเกมเอาไว้ครับเพราะว่าอยู่ในช่วงของท้ายๆเกมก็
เจ็ด ออก
การ
บัวเชษได้แต้ม
เสมอครับ ใช้เท้า ดีดหลังมา
แปด
เตะ
เท่า
ขาไปนิดนึงครับ เป็นต่อ
ปราสาทบีได้แต้ม
ล็อกหนึ่งจังหวะ
เก้าแปด
พุ่มมาครับ ตอนนี้บัวเชษลงไปตั้งรับครับช่วยกันดีทิ้งกองหน้าไว้คนเดียวครับผู้เล่นหมายเลขโอ้โหมีงานยากครับ
บัวเชษได้แต้ม
ว้าว
บัวเชษส่งครับ เก้าเท่า
เปิดไปเพื่อหวังเปิดไปที่หมายเลขแปดเป้จับบอล
บัวเชษได้แต้ม
มา โอ้โหเบียดกันอยู่ครับตอนนี้ไปแล้วครับ ยังได้อยู่ครับ
เก้า
มาอีกครั้งหนึ่งโอ้โห
สิบ
โอ้โหทำไมลูกบอลมันเป็นอย่างนี้
บัวเชษได้แต้ม
โอ้ เล่นเร็วเลยครับไปแล้วครับโดนัทส่องไกลลงนี้ผู้สาตู้
สิบเอ็ดเก้า
อะไรก็เกิดขึ้นได้คุณมาพุทธธรรมสองครั้งที่นาง อุตสาประตูทำเป้
บัวเชษได้แต้ม
ลอดอ่างไปครับ ทำไมพลังตีเสมอมาสองประตูต่อสองครับแล้วบอลขึ้นด้วย
สามบีสิบ
โอ้โห
เก้าสิบสอง
ตาโค้ชแบบ มึนหัวเลยครับเนี่ย พยายามมาดีตลอดครับ
ปราสาทบีได้แต้ม
ต่อสองต่อสองครับ ไปแล้วครับตอนนี้
สิบสองสิบ
พนมนุรักษ์ครับ มาได้ลูกใน จังหวะโอกาส
ปราสาทบีได้แต้ม
บอลดีครับ เอาละครับตีดมาต่อครับ
สิบเอ็ดสิบสอง
เตะส่งมาให้กับเจ้าพลเจ้าพลลำเลียงเองครับไปแล้วซ้ายทับใจขวายืนเยี่ยวไปแล้วครับเจ้าดีเด่นลูกนี้
ปราสาทบีได้แต้ม
เตะกันออกมา ไม่ผ่านผู้เล่นของบัวเชษครับ บัวตั้งรับตั้งนางครับตอนนี้โดนที่เสมอแล้วครับ
สิบสอง
บัวเชษน่าจะมีการปรับแผนใหม่แล้วตอนนี้
เท่า
ความกดดันนะครับ มาดูว่าโลตัสพยายาม
บัวเชษได้แต้ม
หลังจากที่พยายามตั้งนางครับ เปิดมาลูกนี้บัวเชษได้บอลแล้วหมายเลขแปดหมายเลขเก้า
สิบสอง สิบสาม
ไม่ผ่าน หวนกลับไปครับตอนนี้หมายเลขห้าเปิดบอลไปที่หมายเลขสิบสี่
ปราสาทบีได้แต้ม
ของหลังของโรนัลโดดีเตะสกัดออกมาก่อนช่วย
สิบสามเท่า
ไปครับยังไปแล้วแม่ บอลยังได้อยู่ครับผู้เล่นของอนุรักษ์หมายเลขสิบเก้าครับ
บัวเชษได้แต้ม
ให้กับเพื่อนทีมตามไม่ได้ครับลูกนี้ เปิดได้อยู่ครับแม่บอล
ทีมเจ้าได้เปลี่ยน
ทับหลังไป โอ้
สิบสามสิบสี่
เอาละครับความ กดดันมาอยู่ที่ ฝั่งโบเช่แล้ว
ปราสาทบีได้แต้ม
ยัง จากลงลงครับ
ดูไม่เกินสิบเจ็ดคะแนน สิบสี่เท่า
เปิดมาลูกนี้ครับเข้าทาง ได้อยู่ครับ บอลออกไปที่ ครับเปิดโด่ง
ปราสาทบีได้แต้ม
ทุ่มเร็วทุ่มไกลมาให้กับเพื่อนร่วมทีม
สิบห้าสิบสี่
บอลอยู่ครับ ดูทักษะเริ่มจะโชว์สเต็ปแล้วมาได้สิบหกของเธอแล้ว
ปราสาทบีได้แต้ม
เออจังหวะคุณม้วนไปม้วนมาโอ้โหนี่แม่ ม้วนเยอะไปหน่อยครับ ขนมทองม้วนดีต่อครับลูกนี้ผู้สามตัว
สิบสี่สิบหก
โอ้ย ฝ่ามืออาหารครับโอ้โห พุ่งออกมาผ่านแล้ว
ปราสาทบีได้แต้มสิบเจ็ดสิบสี่เกมนักกีฬาสนามครับ
แล้วบอลกระโดดพื้นในจังหวะนี้
เปลี่ยนแรก
ตาดูนะตัวนี้ด้วย มาเพื่อให้ช่วยนะครับ ตรงบอลออกมาผ่านประตูออกไปได้ประตูครับสำหรับพันตรงลงครับ โดยผู้เล่นหมายเลขสิบเอ็ด
นักกีฬาลงสนามครับ ในเซตที่หนึ่งทีมปราสาทบีชนะด้วยคะแนนสิบเจ็ดต่อสิบสี่
โมเช
นักกีฬาพัก
ดีดกลับมาลูนี่ เอาทางเจ้าก็ต้องมาลูนี่ ตัววิ่งกินได้ โอ้โห มาครับมาดูลูกแจอีกครั้งหนึ่งของพนมดงรักเตะแจเปิดมาหน้าประตูลูกนี้ประตูซุปเปอร์แซฟอีกครั้งหนึ่งโอ้โห ยังเข้าทางหมายเลข อีกครั้งหนึ่งครับ ให้บอลมอง หาเพื่อนเปิดมาที่เจ้าซิโก้ตีต่อให้กับคุณทีเจ้าทิวจับบอลไม่อยู่ บัวเชษครับบอลเดียวครับ แม่ นะครับตอนนี้บอลได้ใจนะครับสำหรับพนมรัก
แจ้งไปยังผู้คุมทีมนะครับจับเชิญในรุ่นอายุไม่เกินสิบห้าปีหญิงนะครับให้มารับใบส่งรายชื่อด้วยนะครับ
เกม ไปเดียวครับวันนี้บัวเชษยัง
แจ้งไปยังผู้คุมทีมนะครับทีมจับเชิญนะครับในรุ่นอายุไม่เกินสิบห้าปีหญิงนะครับขอให้มารับใบส่งรายชื่อด้วยนะครับ
ออกบอลกันไม่ดีครับมาดูจังหวะ ผลได้เลยทีเดียวสำหรับข้อเท้าดีๆ โดยเจ้าก้อนครับ
เวลาพักนักกีฬาอยู่ที่หลังครับ
เปิดลูกนี้มาผ่านแล้วตัวมาผ่านไปแล้วโอ้โห หมดเวลาการแข่งขันครับของทั้งสองทีมเสมอกันสมาร์
เดี๋ยวเชิญข้างหลังครับ
อยู่ที่สองประตูต่อสองครับ
เซตที่สองทีมปราสาทบีส่งนักกีฬาลงสนามครับ
อ่า พอเสมอกันนะครับเพื่อหาผู้ชนะ จะต้องทำการดวลจุดโทษกันแล้วทั้งสอง
สองทีมพร้อมเริ่ม
เริ่มมาเลย
ศูนย์ ศูนย์
เปิดกันนะครับ เราจะทำการดวลจุดโทษครับเพื่อหาผู้ชนะเอาไป
ปราสาทบีได้แต้ม
ชิงชนะเลิศ โอ้โหนำครึ่งแรกนะครับสองหนึ่งครับโวยเชษไหมมีจังหวะสุดท้าย
ศูนย์ หนึ่ง
เกือบท้ายเกมครับแม่ โดนจังหวะบีบ
บัวเชษได้แต้ม
ตอนจากไปสามประตูโอ้โห นะ รอดได้
หนึ่ง
วันนี้เราจะมาชมการดวลจุดโทษกันของทั้งสองทีมเพื่อหาผู้ชนะ
เท่า
ส่วนใหญ่นักกีฬาก็จะเป็นพิเศษโลโซนะเบอร์สิบสี่สิบสี่เล่นสี่ครั้ง แล้ว
บัวเชษได้แต้ม
ถ้าเสมอกันสมัยเกินในเกมแล้วก็ก็พิเศษครับผู้ชนะใครจะผู้ชนะ
สองหนึ่ง
อืม เราก็ไปเรื่อยเปื่อยเนาะ แล้วก็ ต้องขอชื่นชม
บัวเชษได้แต้ม
และก็สตาฟโค้ชที่ได้วางแผนแล้วก็ ปัดเป่าไป
หนึ่งสาม
โซนมานะครับ รอบอำเภอรอบโซนมาถึงนี้ถือว่าเป็นรอบตัดเชือกครับ
บัวเชษได้แต้ม
ครับวันนี้ สเกลของกฟครับคนเสริมก็
สี่
มาชมเทียมด้วยเพราะฉะนั้น
หนึ่ง
น่าจะเป็นที่หมายที่ดีครับสำหรับผู้เล่นของ
ออก
ของเรานะครับที่จะ
ปราสาทบีได้แต้ม
เข้าสู่นะครับ รั้วของกฟครับอะคาเดมี่
สองสี่
แน่นอน นะเดี๋ยว ครับก็ ครับเป็น
บัวเชษได้แต้ม
ครับมีบอกถึงว่าเป็นอาคารที่เดียวครับที่ไม่ต้องใช้เงินในการเข้ามา ศึกษาต่อครับนะเพราะว่าทางโรงเรียนนั้น
ห้า
support ให้หมดทุกอย่างครับ
สอง
เพราะนั้นก็ใครที่ ได้รับวิชา
บัวเชษได้แต้ม
ไม่ต้องตัดสินใจช้าครับรีบเลย โดยเฉพาะผู้เล่น
หยุดครับทีม
ก็มีครับ
ปราสาทบีของละนอก
รถเสริมบอกสอบถามแล้ว เราจะมาชมการดวลจุดโทษของทั้งสองทีมครับที่เคยอายมากครับเป็นผู้ทรงคุณวุฒิทางด้านกีฬาของจังหวัดสุรินทร์ครับ คุณครูจารัตด้วงเงิน
พร้อม สอง หก
ลูกนี้โอ้โห แม่ประตูไม่ได้ออกแรงครับ ขึ้นนำแล้วครับบัวเชษ ยิงเองเลยครับผู้เล่นหมายเลขและก็จะเป็นผู้สาประตูเองด้วย
ออก บัวเชษได้แต้ม เจ็ดสอง
เป็นที่หนึ่งของพนมรุ้งรักโดยผู้เล่นหมายเลขสิบเอ็ด ไม่เหลือเส้นครับ
ปราสาทบีได้แต้ม
โอ้โห สายธรรมชาติขวาสิ่งแวดล้อม
สามเจ็ด
ก็ถ้าเป็นนักเตะลิเวอร์พูลก็ ซาร่าครับซาร่าลิเวอร์พูลครับเอาเอาลิเวอร์พูลนะครับที่เป็นลิเวอร์พูล อันนี้เมสซี่แห่งบัวเชษครับ
ออก บัวเชษได้แต้ม
สับเท้าลูกนี้ซอยยิงยิงโอ้โห แม่ ซ้อม
แปดสาม
ท่านผอ.ธวัชชัยต้องต้องดูไว้นะครับ สำหรับทีมของพวกเราครับ
ปราสาทบีได้แต้ม
เจ็ด วาย เอ็ม วาย เอ็ม เอส Soccer สุริสาร
สี่แปด
เป็นของแสลงไปแล้วครับสำหรับการยิงโทษ โอ้ลูกนี้โอ้โห พลาดไปครับสำหรับผู้เล่นหมายเลขแปดของพนมรุ้งรัก
ปราสาทบีได้แต้ม
กะม้วนตัวจะยิงครับแม่บอลออกนอกประตูนอกกรอบไปเฉยเลย
แปด ห้า
โอ้โหน่าเสียดายเลยครับแม่ เจ้าดีเด็กครับ มาดูคนอันนี้ก็เมสซี่ของโปรเชตอีกคนครับ
ออกปราสาทบีได้แต้ม
แม่ไม่เลยครับมุมเดิมครับโอ้โห
หกแปด
มาดูคนที่สามของพนมรุ้งรัก
บัวเชษได้แต้ม เก้า
วันนี้
หก
น่าจะไม่ได้จับให้เป็นหมูดุนแทนครับหมูดุน คนที่สามของพระนรัตน์โดยผู้เล่นหมายเลขสอง
ปราสาทบีได้แต้ม
เจ้า เจ้าก๊อตครับ
เจ็ด เก้า
มุมนี้ครับแม่ ผู้รักษาประตูได้แต่ยืนมองครับ
ปราสาทบีได้แต้ม
คนต่อไปครับผู้เล่นหมายเลขเจ็ดของบัวเชษ
เก้าแปด ปราสาทบีได้แต้ม
ไปต่อประตูครับแม่ บอลกระชอกไปโดนเสากระโดดลงมาโอ้เท่ากันนะครับตอนนี้
เก้า หยุดครับ
มาดู
ทีมบัวเชษฐ์ของแล้วนอก
คนที่สี่ครับเจ้าทิวยิงเพื่อเสมอครับ ผู้เล่นหมายเลขห้าครับ เพลย์เมเกอร์ของทีมพระนนท์ครับเจ้าทิว แม่ ยิงไปตรงผู้สาประตูครับอืม โอ้ กดดันเลยครับมีเพื่อนแล้ว มาดูคนที่ห้าครับหมายเลขสิบของบัวเชษ
หมดเวลานอกนักกีฬาลงสนามครับ
ครับตรงตรงตรงโกครับชนะเลยครับบัวเชษโอ้โห เอาไปรอชิงชนะเลยครับจากบัวเชษ แม่
ปราสาทบีสอง
ไม่เป็นไรครับนักกีฬาทั้งสองทีมเข้าแถวครับ ถือว่ามาสู่รอบนี้แล้วถือว่าเต็มที่แล้วทั้งสองทีม
พร้อม เก้า
ดีใจกับผู้ชนะครับ
เท่า
แล้วก็เป็นกำลังใจให้กับ ผู้ที่ไม่ผ่านไปในรอบต่อไปครับ
ปราสาทบีได้แต้ม
ถือว่าการต่อสู้ของ ทั้งสองทีมนั้นเต็มที่แล้ว ขอเสียงปรบมือเป็นกำลังใจให้นักกีฬาทั้งสองทีมครับบัวเชษกับพระนมรัก ตอนนี้บัวเชษไปขึ้นแท่นไปรอชิงชนะเลิศ
ส่งตัวที่ผู้ช่วยผู้ตัดสินครับ
รอระหว่างคู่ที่สองที่จะลงการแข่งขันคือปราสาทเอ และสังขะบี สำหรับ คู่ต่อไปนะครับเดี๋ยวเราจะได้มาฟังเสียงเพราะ
ทีมบัวเชษฐ์เป็นตัวผู้เล่น
จากผู้ทรงคุณวุฒิด้านกีฬาจังหวัดสุรินทร์ นะครับท่านจะมีหัวใจพองโตแล้วท่านพูด <laughs> ต้องขอขอบคุณครับเจ้าของสนาม
พร้อมครับ
ท่านผู้จัดการนิธรอังอาตุรัตน์ครับ
เก้า
วันนี้น่าจะเป็นสนามเป็นอื่นนะครับแล้วก็ทีมงานของคุณครูประสาทครับ
สิบ
และท่านผู้บริหารใน
บัวเชษฐ์ได้แต้ม
ที่มาให้การดูแลต้อนรับเป็นอย่างดี แล้วก็มาช่วยการดูแลเรื่องของสนาม แล้วก็
สิบ
จัดสถานที่
เท่า
นะ
และคนที่ถือป้ายเข้าไปในสนามนี่แหละครับสเกลของปราสาทวิทยาคารกฤษดาธนกิจนะครับคุณครูต้อยโค้ชต้อย คนนี้
ปราสาทบีได้แต้ม
ที่โอลด์แทรฟฟอร์ดมาแล้วนะครับท่านบอย
ก็ ท่านอาจารย์สนามที่สวยที่สุดใช่ไหมได้แชมป์สนามสวย
อาจารย์ดงกิจ ครับ ครับ
ครับผม
ไปเหยียบสนามสวยที่สุดในพรีเมียร์ลีกอังกฤษสมัยอาจารย์จงกิจเพิ่มทรัพย์
สิบ สิบเอ็ด
ครับผม
ยังปฏิบัติหน้าที่ราชการที่โรงเรียนปราสาทวิทยาคารครับ
ครับป๋าครับช่วงนี้บรรยากาศนะครับหนาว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 
หนาวมาก
หนาว
ถ้าใช่ครับท่านผอมานพนะครับท่านผอปราโมทพลสเกต
บัวเชษฐ์ได้แต้ม
ครับผม
จะต้องลดแอร์เลยนะครับ
ครับผมขนาดนั่งอยู่นี่ก็ยังหนาวนะไม่ว่าแดดจะออก
อ่า
สิบเอ็ด
มาอะไรยังหนาวอยู่นะ
เท่า
ช่วงนี้อากาศหนาวครับ
ต้องใส่เสื้อกันหนาวไม่ไม่ต่ำกว่าสองชั้นนะ
ครับลมข้างบนนี่
ครับผม
เย็นมากครับ
หนาวไปทั่วโลกครับ
ครับท่านผอบอกไม่รู้
ปราสาทบีได้แต้ม
พอณเดชน์นี่หนาวเพราะอะไร
พอไม่หนาวก็ไม่รู้นะว่าพูดหนาวหนาวอะไรเนี่ย นะครับผมผมต้องใช้ผ้าขาวม้ามานะเนี่ย
สิบเอ็ด สิบสอง
มันหนาวสั่นมันสั่นเหลือเกิน
ครับพอณเดชน์นี่ไปกรีดยางตอนกลางคืนที่โรงเรียน
ปราสาทบีได้แต้ม
ใส่ทีสาวโสดที่บ้านพักนะครับ
เพราะมันมันกรีดไปด้วยหนาวไปด้วยครับ
สิบสามสิบเอ็ด
ครับผู้ควบคุมผู้ตัดสินฝั่งโน้นนะครับท่านอาจารย์สุภชัยสุขใส ก็เซ็ตความพร้อมให้เรียบร้อยถ้าเสร็จแล้วส่งซิกด้วยการยกมือขวา นะครับท่าน
ปราสาทบีได้แต้ม
อาจารย์ สุภชัยสุขใส
ขออนุญาตประชาสัมพันธ์ครับท่านป๋าครับครับขออนุญาตประชาสัมพันธ์ไปยัง
ตอนเดียวเกม สิบเอ็ด สิบสี่
อ่าพอสุเมธครับพอมานพครับบุรณะอยู่ตรงไหน
บัวเชษฐ์ได้แต้ม
ก็ปราสาทเอครับ
สิบสี่
เกมได้กลับมาเล่นในสนามของตัวเองครับ
สิบสอง
ขอบคุณท่านผอพุทธิกาครับท่านผอสิริธรครับที่ให้เกียรติมา ชมเกมการแข่งขันนะครับถึงแม้ว่าจะไปผิดสถาน
บัวเชษฐ์ได้แต้ม
สถานประสาท
<laughs> เดี๋ยวจะไปที่ปราสาทต่อนะฮะโอ้โหมาชมเกมจนจบครับ ถือว่าเป็น
สิบสามสิบสี่
ผู้ที่รักครับนะ ด้านกีฬามาให้กำลังใจลูกหลานของพวกเรา ครับ
ปราสาทบีได้แต้ม
ครับให้กับบริหารทุกท่านนะครับที่มาร่วมเชียร์และให้กำลังใจ
เป็นแดงครับ นักกีฬาเป็นแดง
นะครับนะ เกมกีฬาก็เป็นเรื่องของ
ขอเชิญผู้เล่นสำรองครับผู้สอนผู้จัดการทีมครับอยู่สนาม
ความ แพ้ชนะและก็สิ่งยึดเหนี่ยวครับคือ น้ำใจนักกีฬา มาดูเต็งหนึ่งของรุ่น สิบสอง ปี ปราสาทเอครับเจ้าถิ่น วันนี้เจอกับสังขะ
ในเซตที่สองทีม
บี นะครับ
ปราสาทบีชนะด้วยคะแนน สิบห้าต่อ สิบสาม สรุปผลการแข่งขันทีมปราสาทบีชนะ สองต่อศูนย์เซตสัมผัสมือครับ
หลังจากนั้นภาคบ่ายนะครับ คู่ที่สามก็จะเป็น ปราสาทพบสังขะนะครับทั้ง เอ บี นะครับในรุ่น สิบห้า ปีนะครับก็เตรียมความพร้อม สภาพอากาศบ้านเราขณะนี้ความมืดนะครับจะอยู่ที่เวลา สิบเจ็ดนาฬิกาสามสิบ